ทุกคน เดี๋ยวจะเอาขยะไปทิ้งแล้วนะคะ ขยะสวัสดีทุกคนนะคะขยะไปทิ้งเดี๋ยวถ่ายภายในรถให้ดูเนาะ อ่าเวลาอุ้ยร้อนมากเลยค่ะ ร้อนอีหลีค่ะ ร้อน ร้อนอีหลีเด้อ อืม ร้อน <laughs> ขับรถ เดี๋ยวก็นะเอาขยะไปทิ้งเดี๋ยวถ่ายที่ขยะให้ดูเนาะค่ะ สวัสดีทุกคนต่างประเทศไทยเป็นยังไงบ้างนะคะอ๋อตอนนี้ไม่ค่อยมีวิดีโอเลย วิดีโอไม่ค่อยมีค่ะตอนนี้ตอนนี้เที่ยงก็ไม่ได้ทำงานเลยค่ะร้านอาหารยังไม่เปิดเลยนะคะ ขับรถเที่ยวเล่นเอาขยะไปทิ้งก่อน แล้วก็เอาขยะไปทิ้ง รถเที่ยวเล่น นี่ค่ะ จะไปทางโน้นค่ะไปทางที่ว่า มีเปลี่ยนเส้นทางหน่อยเนาะนะคะ อ่า โหร้อนมากเลยค่ะวันนี้เท่าไหร่ยี่สิบองศาค่ะ แต่ก็เที่ยงก็ต้องใส่เสื้อหนาวกลัวไม่สบาย ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเอาไอ้นี้ลงหน่อยโอ้โหแดดจ้าเลยค่ะ ที่บังไอ้นี่ อ่า อืม นี่ค่ะ เปิดเปิดไอ้นี่ประตูค่ะประตูอะไรนะ ประตู รถนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้โอ้สุดๆเลยค่ะ เนี่ย อ่ามีสิโอเค นี่ค่ะร้อนมากว้าย ฮ้อนอีหลีค่ะฮ้อนอีหลี hot hot very hot very hot โอเค โอเค อะไร very hot อ่ะ โอเคเนี่ยขยะนะคะ very hot ว้าย hot มากค่ะ hot อืม ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะนี่ค่ะ ตายร้อนมากเลยค่ะ ขยะมันทิ้ง อืม นี่ค่ะสีเหลืองจะเป็นไอ้นี้ค่ะ เป็นกล่อง กล่องแล้วเป็นขวดไอ้นี้กล่องขวดสีขาวเหมือนกันนะคะ ว่าวางเต็มเลยฮะสกปรก แล้วอันนี้ก็จะเป็น เอ่อสูตรเออสูตรอะไรนี่เป็นพวกพวกกระดาษพวกไอ้นั้นไงค่ะ อันนี้จะเป็นถังขยะ อย่างนี้ค่ะ นี่แหละเนาะนี่ก็จะใส่ตรงนี้แหละง่ายๆดี เพราะไอ้นี่มันสูง ไม่ไหวอะ กระดาษ โอเค ไม่รู้แหละ <laughs> ไม่รู้ตรงไหนก็ไม่รู้ตรงไหนเป็นอะไรก็ไม่รู้ ช่างแมง <laughs> ขวดขวดก็ขวดอยู่ตรงนี้เนี่ยขวด ขวดนี่ อุ้ยโทษนะคะพูดจาไม่ไพเราะ ต้องขอโทษให้ขวดอยู่ตรงนี้ ขวดนี่ค่ะ นี่ขวดอยู่ตรงนี้ อืม อืมขวดตรงนี้อันนี้อันนี้เป็นเศษอันนี้ก็ขวดเหมือนกันนะคะขวดกับกระดาษ กระดาษก็จับใส่ทีละนิด จับใส่ทีละนิดนะคะ ร้อนมากค่ะฝรั่งเศสโอ้ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะถังมาจากบ้านผู้บ่าวสำน้อยนะคะ โอ้โหสุดๆเลยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้เลย เป็นขวดนี้ อืม อะไร อุ้ยกระนุยนุ โทษทีนะ <laughs> ตกใจภาษาเขมร <laughs> ตกใจภาษาเขมร อืม ไม่รู้แหละตรงนี้ ถ้าเราตัวไม่สูงเราต้องไปใส่ตรงนั้นเออไม่เป็นไร <laughs> ตัวไม่สูงต้องใส่ตรงนี้ อืมใส่ตรงนี้ไปเลย นี่ค่ะ เอ้ย ไอ้นั้นไอ้นั้นอย่าตกลงไปนะคะ โทรศัพท์จะห้ามตกนะคะ ไอ้ โทรศัพท์ห้ามตก นี่ค่ะ โทรศัพท์ห้ามตกโอ้ยมีแต่ไอ้นั้นเลยค่ะ ซองบุหรี่ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะทิวทัศน์สวยงามมาก ไหมคะ สวยมากเลยนะคะทิวทัศน์นี่ต้นต้นอะไรนะนัวน่ะเขาเรียกว่านัว นัว นัวค่ะต้นนัว เดี๋ยวถ่ายให้ดูได้ นัวนี่ค่ะต้นอะไรนะเหมือนจะบกบ้านเรานะคะเนี่ยต้นเหมือนจะบกบ้านเราเลย ดูได้นะคะ จะบกบ้านเรานะคะ โอเคค่ะจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเที่ยงพากันขับรถไปชมที่อื่นใหม่นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เที่ยงนะคะขอบคุณค่ะ